กลับมาอีกแล้วนะคะ Chanel แปด นิ้วคาเวียร์ที่ทุกคนตามหา วันนี้เรามาพูดถึงกระเป๋าใบนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน Benz กลับมาแล้วนะคะ วันนี้ Benz มาเปิด unboxing กระเป๋าใบหนึ่งมาเปรียบเทียบกระเป๋ารุ่นยอดนิยมเลย ให้กับทุกคนที่ติดตาม YouTube ของ Benz นะคะ ได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ Chanel ใบนี้ ซึ่งเป็นใบไหนแน่นอนค่ะ ใบที่ Benz รีวิวไปตลอดเวลาเนี่ย Benz ว่าใบเนี้ยถือว่าเป็น hot item ก็คือใบ Chanel แปด นิ้ว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Chanel แปด นิ้วเนี่ยไม่ได้ทำคาเวียร์มานานมาก แต่ถ้าใครที่ชอบไซส์ แปด นิ้ว และไม่ได้ติดปัญหาในเรื่องของการเป็น caviar skin หรือ lambskin คือเป็นหนังแกะหรือว่าเป็นหนังแบบหนังปั๊มลายคาเวียร์ค่ะ ถ้าพูดง่ายๆ คือหนังแกะเนี่ยเนื่องจากปัญหาตอนแรกที่ได้พูดไปคือถ้าใครที่ไม่ค่อยระวังไว้เล็บยาว โอกาสที่ตัวหนังเนี่ยจะโดนจะโดนโอกาสที่ตัวหนังเนี่ยจะโดนแบบขีดข่วนจากเล็บตัวเองหรือจากสิ่งรอบๆตัวเนี่ยมันเป็นรอยได้ง่ายทำให้ทุกคนเนี่ยตามหาตัว Chanel Caviar มากกว่าตัว lambskin แต่ทาง Chanel ก็ไม่ได้ผลิตออกมา ซึ่งพอไม่ได้ผลิตออกมาเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัว แปด นิ้วที่ได้รีวิวไปก่อนๆต้นๆนะคะ เพราะส่วนใหญ่ Benz อะมีแต่ตัวคาเวียร์ซึ่งมันก็เลยราคาพุ่งกระโดดไปจากที่ว่าใบนี้ราคาออกช็อปเนี่ยน่าจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน บาท จนกลายเป็นราคามือสองอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตัวสีตัวหนังและก็ตัวสภาพด้วยนะคะ มันไม่มีกำหนดตายตัวเลยว่ากระเป๋ามือสองจะต้องราคาเท่าไหร่ Benz คิดว่ากระเป๋ามือสองเนี่ยขั้นตอนแรกเลยที่เป็นตัวบ่งบอกของราคานั่นคือสภาพจิตใจของผู้ซื้อค่ะว่าผู้ซื้อเนี่ยมีความชอบของกระเป๋ามากขนาดไหนถึงจะสู้ราคาได้ อย่าง Benz อยากจะให้ข้อคิดดีๆอะค่ะ เกี่ยวกับการซื้อกระเป๋าอะค่ะ คือจริงๆถ้าใจเราอะชอบเนี่ยกระเป๋าแพงเท่าไหร่มันก็คือไม่แพงนะ Benz ก็เป็นคนหนึ่งที่มีความคิดแบบนั้น คือบางทีอะบางใบที่ Benz ชอบมาก ถึงแม้ว่าแพง Benz ก็สู้ราคา เพราะว่าอยากได้อะมาพูดถึงกันดีกว่าค่ะ ทำไม Benz ถึงเอาคลิปนี้ออกมา ถือว่าเป็นคลิปที่มาตอบโจทย์เพื่อนๆนะคะ เพราะว่าตัว Chanel แปด นิ้วได้ทำคาเวียร์ออกมา และจะมาพูดเลยว่ามันน่าซื้อน่าเก็บหรือเปล่า ถ้าถ้าเปรียบเทียบกับ Chanel แปด นิ้วตัวเก่ากับตัวใหม่นี้ เพราะว่าตอนนี้มันถือว่าเป็นช่วงต้นๆของซีซั่นที่เพิ่งออกมา ราคาของกระเป๋าและกระเป๋ายังหาไม่ได้ยาก ซึ่งถ้าใครดูคลิปแล้วไปซื้อราคามันจะไม่ได้กระโดดไปถึงแสนห้า Benz เชื่อว่ากระเป๋ามันราคากำลังโอเคเลย เพราะว่าตัวในช็อปเนี่ยมันออกมาก็แสนสี่สี่หรือแสนสี่ห้าแล้ว ซึ่งถ้าเราเกิดซื้อราคาบวกเพิ่มอีก สองสามพันเนี่ย Benz ถือว่าคุ้มค่านะคะ ดีกว่าเราไปเข้าคิวต่อที่ช็อปแล้วมันไม่มีของอะนะ ถือว่าเป็นค่า ค่าเสียเวลาของเราแล้วก็ให้คนอื่นซื้อให้ ซึ่งเป็นว่าเดี๋ยวนี้ของใหม่เนี่ยอุปกรณ์เนี่ยมันก็ครบเหมือนกับออกช็อปเลย คือ Chanel เป็นอะไรที่เวลาคนซื้อมือสองอ่ะชอบกระเป๋าที่มันครบมันอุปกรณ์มันครบไปซะทุกอย่างนะ Benz มองว่าแบบนั้น ตัวที่ Benz จะพูดถึงค่ะ ตัวนี้เป็น Chanel แปด นิ้วนะ น่าจะเป็นปลาย season สุดท้ายเลยที่ออกมาและความพิเศษของมันเนี่ยของตัวเนี้ยมากกว่าความที่มันเป็นคาเวียร์คือมันเป็นเย็บขอบรุ่นที่สองนะคะ ถ้า Benz จำไม่ผิด เพราะรุ่นแรกที่มันออกมา คือตอนที่ Benz ไปฝรั่งเศสไหล่ทองอ่อนแล้วก็เป็นตัวคาเวียร์เหมือนกัน แต่ตัวเนี้ย Benz ก็คือเฝ้าตามหาเหมือนกัน เพราะมีความชอบตัวหนังเป็นพิเศษ ใบนี้จะแตกต่างกับตัว สิบ นิ้วที่ Benz มีด้วยความเงาของหนังนั้น เงาไม่เท่ากับใบตัว สิบ นิ้วนะคะ ใบนี้มันจะดูแล้วด้านๆกว่า มันจะให้ความรู้สึกแบบด้านแล้วก็มีความอมๆเทาๆนิดนึงอะค่ะ มันจะไม่ได้เงาแบบป่องๆ แต่จริงๆเนี่ยถ้าราคาตัว Chanel แปด นิ้วที่เป็นรุ่นที่ไม่ได้เย็บขอบมันไม่กระโดดขนาดเนี้ย Benz ก็ตั้งใจที่จะซื้ออีกใบหนึ่งมาเก็บเอาไว้ แต่ตอนนี้ราคามันกระโดด ตอนนี้ราคามันกระโดดไปไกลก็เลยคิดว่าไม่ซื้อดีกว่า พูดถึง item เด็ดเลยที่ Benz บอกว่าทำไม Benz ถึงอยากที่จะเอามาเปรียบเทียบให้กับเพื่อนๆนะคะ เผื่อใครที่กำลังมองหากระเป๋า Chanel แปด นิ้ว Benz ว่าใบเนี้ยมันก็เป็นคำตอบหนึ่งนะคะ ที่อยากให้เพื่อนๆนะคะ ที่ดูคลิปนี้และยังไม่ได้ซื้อ Chanel ใบแรก ใบนี้ก็เป็นคำตอบหนึ่งที่น่าใช้ เพราะว่า Chanel สิบ นิ้วตอนนี้ราคามันกระโดดไปอยู่ที่ สองแสนสามหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งมันเหมือนมันกระโดดไปไกลมาก และจริงๆแล้วถ้ามีคน inbox มาถาม Benz เสมอค่ะ ว่าให้เลือกระหว่าง สิบ นิ้วกับ แปด นิ้ว ควรที่จะซื้อใบไหน จริงๆมันไม่มีคำตอบแน่นอนนะคะว่าเราจะซื้อ สิบ นิ้วดี หรือเราจะซื้อ แปด นิ้วดี เพราะทั้งสองอันให้ลุคที่แตกต่างกัน และใบเนี้ยที่ Benz เอามารีวิวเนี่ยความพิเศษของมันมันคือ แปด นิ้วที่เป็น seasonal นะคะ ใบนี้ค่ะที่ Benz จะเอามารีวิวก็คือใบ แปด นิ้ว seasonal ซึ่งมันมีความพิเศษมากๆเลย ความพิเศษของมันเนี่ยก็จะเห็นแล้วจากข้างหน้าเนี่ยค่ะ ในเรื่องของอะไหล่ของตัวฮาร์ดแวร์ตรงนั้นน่ะมันเป็นสีเดียวกับกระเป๋า และนอกจาก แปด นิ้วเนี้ยมันจะเป็นคาเวียร์แล้ว มันยังมีหลายสีด้วย ไม่ว่าจะเป็นสีเหลือง สีน้ำเงิน สีแดงนะคะ ถ้าจากที่เห็นเนี่ย แต่ว่าใบที่ Benz มองเลยนะว่าพิเศษที่สุดอะใบที่เป็นตัวกระเป๋าสีขาวอะไหล่สีดำนั่นนะคะใบนั้นอะคุณมิว ก็ได้ถ่ายลงนิตยสารนะ Benz ว่าใบนั้นนะถือว่าเป็นใบที่ hot item แต่หลายคนนะคะก็คงกังวลใจนะว่าซื้อกระเป๋าสีขาวมาต้องดูแลยังไง บอกเลยว่า ดูแลระดับหนึ่งเลย ถามว่าดูดสีหรือเปล่าแน่นอนค่ะ กระเป๋าสีอ่อนต้องดูดสีแน่นอน ถ้าเราใส่เสื้อผ้าที่มีการ transfer สีง่ายๆอ่ะมันดูดอยู่แล้ว แต่ถ้าใครที่เหมือนกับเป็นคนที่ใส่เสื้อผ้าสีอ่อนแล้ว การใช้กระเป๋าสีขาวอ่ะเป็นเป็นลุคที่ดูดีที่สุดอ่ะกระเป๋าสีขาวสีเบจเนี่ยเป็นว่ามันลุคดูดีกว่าสีดำมากๆ แล้วก็การที่ใช้กระเป๋าสีขาวสีเบจนะ เวลามองระยะไกลๆอะค่ะ รู้เลยว่ากระเป๋าจริงหรือปลอม แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ใช้กระเป๋าสีดำอะ Benz บอกเลยว่าถ้าจะซื้อของปลอมก็ต้องซื้อสีดำเพราะสีดำเนี่ยมันมองออกยาก แต่ถ้าใครที่แบบใช้กระเป๋าโทนสีอ่อนอะโห มองมาเดินมาประมาณสิบเมตรอะเห็นแล้วว่าใบเนี้ยของจริงสำหรับตัว Benz เองเนาะอ่ามาพูดถึงตรงนี้เลยดีกว่า Benz จะให้ดูอะค่ะ มาพูดถึงใบนี้เนาะ ความแตกต่างที่ Benz เห็นได้ชัดเลยระหว่างแปดนิ้วรุ่นนี้นะคะ ก็คือตัวตัวตรงนี้นั่นเองเห็นไหมคะ ว่ามันมีความแตกต่างคือความกว้างของฐานเนี่ย มันหายไปประมาณ Benz บอกได้เลยว่าประมาณครึ่งนิ้ว ซึ่งครึ่งนิ้วเนี่ยมันเป็นประเด็นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจำนวนของที่จุในกระเป๋าเนี้ยมันน้อยลง ถ้ามาเทียบเลย แต่สิ่งที่คุณน่ะได้มาจากรุ่นนี้เลยนะคะ Benz มองว่าเป็นเรื่องของตัวตัวล็อกตรงนี้ซึ่งเป็นล็อกที่แบบพิเศษมากเลยอ่ะ Benz ว่าต่อไปเนี่ยกระเป๋ารุ่นใหม่ๆของ Chanel ที่เป็นใบเล็กๆอะค่ะ น่าจะมีการเปลี่ยนของตัวโลโก้ตรงนี้ให้เป็นการล็อกแบบนี้นะ เพราะว่ามันดูง่ายมากดูดิ มันมันกดข้างล่างเนี้ยค่ะ กดดังกึกเนี่ยค่ะ แล้วมันจะเปิดออกมาโห คือแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นการหมุนตรงนี้นะ ถ้าใคร ที่ใช้กระเป๋าออกสีทองหรืออะไรเงี้ย ตรงตรงมุมตรงเนี้ยบางทีมันมันลอกอะสำหรับ Benz อะมัน มันเหมือนสีมันดูแบบ fade fade ง่าย แต่อันนี้มันเนื่องจากมันเป็นอะไหล่เงินเนาะมันเลยมองไม่เห็นว่าว่ามันมีการ fade แต่ถ้าเป็นรุ่นแบบคลาสสิกอะ Benz ว่าบางตัวของบางคนที่สภาพไม่ดีเนี่ยกระเป๋าตรงมุมมุมตรงที่เปิดเนี่ยค่ะ มันก็มีการ fade ไป อ่า มาเปิดแบบนี้นี่อะไรของเขามาข้างในเนี่ย มันเป็นแบบนี้นั่นเอง ดูดิ มันพิเศษมากเลยเป็นว่าเดี๋ยวนี้ ดับเบิลยู โอ ซี รุ่นใหม่ๆอะค่ะ มันก็เป็นแถบแม่เหล็กแล้ว มันก็ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้อง แต่ก่อนมันเป็นอะไรเนาะ แต่ก่อนมันไม่ใช่แถบแม่เหล็กเนาะ เดี๋ยวนี้มันเป็นแถบแม่เหล็กแล้ว เป็นว่ามันมันดีมากเลยอะ อ่า มาพูดถึงภายในอะค่ะ ถ้าเปิดออกมาแล้วอะคือมันเหมือนตัวแปดนิ้วรุ่นปกติเลย แต่ความแคบของมันอะมันหายไปอยู่ประมาณ ประมาณ จะเรียกว่าอะไรนะ ประมาณประมาณครึ่งนิ้วอะซึ่งมันก็เลยทำให้กระเป๋าอะมันดูแบนขึ้น และรุ่นเนี้ยนอกจากความที่มันมี แปด นิ้ว มันยังมี ดับเบิลยู โอ ซี ที่หน้าตาคล้ายกันมากเลยอยู่ที่ประมาณแสนต้นๆนะคะ แต่ใบเนี้ยมันก็จะมันก็จะทะยานขึ้นไปประมาณแสนสี่เนาะ ก็ว่าแตกต่างกันอยู่ประมาณสี่หมื่นเรามาใส่มือถือค่ะ รุ่นที่เป็นใส่เนี่ยคือโน้ตสิบโน้ต โน้ตยี่สิบ Ultra นะ ซึ่งใหญ่พอสมควร ใบนี้ พอใส่ไปเนี่ยค่ะ เหลือ พื้นที่ที่ใส่ตัว Chanel O Case ได้แล้วก็กุญแจรถนะคะ ดังนั้นก็เลยเนี่ยค่ะ เป็นความแคบ ความแคบของตัวกระเป๋าที่หายไป ศูนย์จุดห้า ที่ Benz บอกว่ามันมันมันมีนิ่งเนาะมันมันมีไอ้นี่ เพราะว่าถ้ามาเทียบกับตัว แปด นิ้วรุ่นเก่าเนี่ย แล้วใส่ไปไม่ว่าจะเป็น แปด นิ้วรุ่นเก่าหรือเป็น แปด นิ้วที่เป็น lambskin เนี่ยความกว้างหรือ sizing เนี่ยเหมือนกันเห็นไหมมันก็เลยเหมือนอันนี้ใส่ Chanel O Case ได้ถึง สอง อัน แต่อันนั้นใส่ได้อันเดียว อันนี้จะใส่ Chanel O Case กุญแจรถ พับแต่งหน้าอะไรได้มากกว่า ถ้าใครที่ต้องการกระเป๋าที่จุได้มากกว่า ดังนั้นคุณต้องไปตัวหา Chanel แปด นิ้วรุ่นคลาสสิก แต่ Benz มองว่าราคารุ่นคลาสสิกเนี่ยมันก็ประมาณอยู่ที่แสนสามแล้ว และความชิคของมันมันยังไม่ได้ความเป็นคาเวียร์อีกอะ่ะ มันยังได้เป็นหนังแกะอ่ะ คุณก็ควรที่จะเปลี่ยนรุ่นเนาะ ก่อนที่จะ ไปซื้อรุ่นนั้น Benz ว่ารุ่นเนี้ยมันเป็น เฮ้ยมันเป็น gadget ที่ดูสวยมากเลยอะดูโลโก้ดูอะไรอย่างเงี้ยสวย แล้วมาดูข้างหลังกันนะคะ นี่ข้างหลังของเขาเนี่ยเขาทำมากว้างกว่า ตัวคลาสสิกปกติ ตัวคลาสสิกปกติเนี่ยมันจะเป็น pocket เล็กๆ แต่อันเนี้ยมันจะเป็น pocket ยาวๆ ซึ่งตรงเนี้ยใส่ได้ใส่ได้กว้างอะ คือ Benz มองเลยว่าตรงเนี้ยสามารถที่จะเสียบของได้กว้างมากกว่าเดิมด้วยซ้ำแต่ว่าตัวอันเนี้ยมันเสียบได้แต่เป็นบัตรเล็กๆ เพราะมันเป็น pocket ที่มีไซส์ไม่ได้ยาวอะค่ะ อ่าถามว่าหนังตัวนี้กับหนังตัวนั้นตัวไหนเป็นตัวที่จับแล้วดูหนาดูนุ่มดูแข็งแรง Benz ตอบได้เลยว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันไม่นุ่มนะ เพราะบางทีอะเราซื้อคาเวียร์ไปมันดูอ่อน แต่ Benz ว่าใบเนี้ยน่าจะเป็นใบที่เราสามารถเก็บไว้ใช้ได้นาน แล้วก็มีความทนนะคะ ถือว่าเป็นคำตอบที่ดีมาก แต่ข้อเสียเลยถ้าพูดมาถึงข้อเสียเลยแน่นอนหนึ่งคือไซส์ของมันที่ลดขนาดลง แต่สิ่งหนึ่งที่ Benz มองว่าเป็นข้อเสียเลยเรื่องของความยาวของตัวสายนั่นเอง คือความยาวของตัวสายเนี่ยมันไม่สามารถที่จะปรับได้เพราะมันไม่มีรูรูเพราะว่าตัวสายเนี่ยมันถูกล็อกล็อกไว้แบบนี้ ความยาวของสายเลยอะค่ะ ถ้าเหมือนกับใครที่ เป็นคนตัวเล็กอะ Benz ว่าใบเนี้ยมันปรับสายไม่ได้เลย มันไม่มีตรงไหนที่จะปรับสายได้เลย เพราะว่ามันเป็นแบบเนี้ย เห็นป่ะถ้าดูจากรูปแล้วมันเป็นแบบนี้ มันก็เลยไม่สามารถที่จะปรับสายได้เลย อย่างตัว Benz นะคะก็ไม่น่าไม่น่าจะปรับได้แน่นอน ดูสิ Benz สูง ร้อยห้าสิบแปด นะคะ เราจะมาเทียบกันว่าตัวสายเนี่ยอยู่ที่ตรงไหน อย่าง Benz cross body เนี่ย Benz ว่าอยู่ในช่วงที่แบบดูดีมาก ถ้าเป็น cross body แต่ถ้า สะพายด้านข้างอะค่ะ แต่ถ้าสะพายด้านข้างแล้วอะมันก็จะอยู่ในในพื้นที่ที่โอเคนะสำหรับ Benz อะคือสูง ร้อยห้าสิบแปด มีพื้นที่ที่อยู่ประมาณกะประมาณปลาย ก่อนมันยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของน่องอะ Benz ถือว่ามันไม่ได้แย่มากนะ แต่ว่าพอมา cross body ก็อยู่ในมุมที่โอเคมาก แล้วตัวสายของเขาอะ ดูสวยอะเวลาเราใส่ลุคเซอร์เซอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยกระเป๋าดูดูโอเคมาก ตัวรองบ่าของเขาทำให้เราไม่ปวดไหล่ ก็ดีถือถือว่าดีเหมือนกันน่ะ ถือว่าเป็นใบที่สวยมากเราให้ลุคแบบดูดีมากเลยอะ เห็นไหม ถ้าใครที่มองหาตัว Chanel 8 นิ้ว Caviar อยู่ อันนี้เป็น choice หนึ่งนะคะที่อยากให้ตัดสินใจ ในการซื้อหรือในการที่อยากมีกระเป๋าเก็บในปีนี้เลยอะแล้วถือว่าใช้ได้เรื่อยๆด้วยกับทุกลุคไม่ว่าจะเป็นลุคทำงานหรือลุคอะไร แต่ข้อเสียของมันที่เป็นเห็นได้ชัดอะคือตัวสายตรงเนี้ยค่ะ มันใหญ่กว่าตัวปกติ เพราะว่าอย่างตัวคลาสสิกเนี่ยมันจะเป็นสายที่เล็กลงกว่า ตัวเนี้ยมันจะมีความใหญ่กว่าอีกหนึ่งเท่าตัวเลยนะ ถ้าถ้าเปรียบเทียบกันนะคะตัวสายเนี่ยมันก็มีความที่จะหนากว่าหนึ่งเท่าตัว มันก็เลยอาจจะทำให้มีน้ำหนัก แต่เมื่อกี้หิ้วไปเนี่ยมันก็ไม่ได้มีน้ำหนักอะไรที่ดูแล้วหนักทำให้เมื่อยอย่างเหมือนกับโซ่ที่เป็น Chanel สิบเก้าอะค่ะ ในส่วนตัวแล้ว Chanel สิบเก้า น้ำหนักเยอะกว่า ถ้าใครที่มองหากระเป๋าไซส์เล็กใส่มือถือได้ แล้วก็มีความเป็น Chanel มีอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือหนึ่งตัวเลือกเหมือนกันนะคะ ในการตัดสินใจว่าอยากที่จะซื้อกระเป๋าใบหนึ่ง ก็เป็นคลิปที่อยากจะมา compare มาเปรียบเทียบกับตัว classic แปด นิ้วให้เพื่อนๆนะคะที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อกระเป๋า Chanel ใบแรกในปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เป็นใบหนึ่งอะค่ะที่น่าสนใจเพราะตัวหนังเนี่ยมันไม่ได้บางและมันมีความป่องอะค่ะ ความป่องของหนังทำให้กระเป๋าอะมันดูสวยขึ้นมา และการใช้ก็ยัง practical คือใช้ง่าย ไปได้หลายลุคเหมือนกัน ก็เป็นคำตอบหนึ่งนะคะที่ ใครที่กำลังมองหาน่าสนใจเหมือนกัน แล้วก็มีสีให้เลือกค่อนข้างเยอะ แต่โดยส่วนตัวถ้าพุ่งประเด็นไปถึงสีอะใบที่ควรที่จะมีก็คงจะเป็นสีดำกับสีขาวที่ Benz อยากจะบอก เพราะว่าใบสีสีอะ Benz มองว่าโอกาสที่จะใช้เนี่ยมันมีความเบื่อค่อนข้างง่าย แต่อย่างบางคนนะคะเป็นคนที่ชอบกระเป๋าสีสีอะมันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเหมือนกัน ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปนี้เป็นการรีวิว อย่างไรใครที่กำลังฟังอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับ Benz ด้วย แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกก็อย่าลืม subscribe ให้กับช่องของ Benz ด้วยละกันนะคะ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ